สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 17 เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ชีปะขาวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของปู่ชีปะขาวงวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดแรกนะคะ ปู่ละโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยเป็นงวดแรกนะคะ แล้วแนวทางของปู่เพิ่นก็เข้ามาเป็นตัวตัดเลน5885 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยได้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามต่องวดนะคะสำหรับแนวทางจากปู่ชีปะขาวค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาแนวทางมื้อนี้ของปู่ชีปะขาวนะคะ ในงวดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมค่ะ แนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะ
ช่องเบิ่งแล้วรวยเนาะค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะปู่คะ
ปู่ ชีปะขาวค่ะหวัดดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ปู่ชีปะขาวเนาะ
ค่ะ
กะเลขบนเนาะเพิ่นให้9951ค่ะ
โอ้ต้องปู่เพิ่นมาตองหวดเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะเพิ่นให้951ค่ะ
ค่ะ951ค่ะ
ค่ะให้ตัดเอาอันเลขสองตัวนำเนาะเลขสามตัวอยู่ในนั้นน่ะค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ตัดอันให้เบิ่งแล้วรวยตัดให้อันเนาะค่ะเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ชัดเจนขึ้นมานะคะแต่ปู่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเลขมันเข้าแล้วเด้เพิ่นว่าน่ะแต่ข้างล่างเพิ่นให้อัน14ค่ะ
ล่าง14นะคะ
ค่ะให้14ค่ะ
อืม ค่ะปู่
เพิ่นให้14 89ข้างล่างค่ะ
14แล้วก็89นะคะ
ค่ะข้างล่างค่ะ
ค่ะ
เลขล่าง
ค่ะ
เพิ่นจะให้ซ้ำนั่นล่ะเพราะว่าจุดธูปหมอว่าเนี่ยหลังจากเลขออกก็จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นในห้องพระว่าก็ให้เขาคือเก่า ให้เขาสามตัวตรงสองอันเป็นสามตัวโตดหรือว่าสองตัวบนล่างเนาะก็ให้เขาให้
ค่ะ
FC เพิ่นถูกคือเก่าค่ะ
ค่ะ
ก็บอกปู่แล้วล่ะขอบเพิ่นแล้วเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิได้นิมนต์พระมาถวายผลไม้เก้าอย่างนะคะ
อืม
มนต์พระมาเพราะว่าเขาเจ้ามื้อนี้เขาเจ้าเตรียมของซื้อของซอยหั้นน่ะค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ค่ะ
โอ้ แสดงว่าที่เพิ่นเคยถือนี่เพิ่นได้นำอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ
บวง แม่นแม่นเพิ่นได้นำอีกแล้วค่ะเพิ่นถูกหลายเด้เพิ่นมัน589เนาะปู่บอกว่า589ให้เอา89
อืม ค่ะ
5885ปู่บอกมื้อนั้นเนาะฟังคลิปที่ส่องเบิ่งแล้วรวยน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อัดคลิปไว้ปู่ยังเปิดเบิ่งว่าก็ยังมีเสียงปู่เว้าแบบนี้อยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ให้ฟังเบิ่งให้จบเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้เลขบน 951 ค่ะ
ค่ะ
ให้ตัดเอาสองตัวนำเนาะค่ะเนาะ
อืม ค่ะ
ตัดเอา 51 59 ไปจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ปู่เพิ่นก็ว่ามั่นใจว่าสิเข้าเลขสามตัวอันนี้คือตัดเอาค่ะ มั่นใจคือเก่าค่ะ
ค่ะ
ก็
อืม ค่ะ
ก็ผู้ใดติดตามช่องเบิ่งแล้วรวยก็ให้เบิ่งจนจบคลิปเนาะค่ะ จะได้ฮู้ว่าปู่ชีปะขาว พอได้หวยออกแล้วเพิ่นก็สิให้เลยจั่งซี้ทุกงวดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากกับ FC ช่องเบิ่งแล้วรวยนะคะ ผู้ติดตามเนาะค่ะเนาะ ถ้าถูกแล้วก็อยากให้มีผลไม้เนาะ น้ำแดงถวายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ น้อยหลายก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ที่เอาเข้ามาซอย เมื่อวานเพิ่นโอนเข้ามาแล้วให้ค่ะ น้อยหลายก็มีน้ำใจมาซอยปู่เนาะ
ค่ะ เมื่อวานนี้
มื้อนี้ล่ะมื้อเตรียมของ มื้ออื่นนิมนต์พระค่ะ
เมื่อวาน FC ผู้หนึ่งนี่ล่ะ เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นได้อยู่ ว่าซั่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เลยขอบัญชีเลยน่ะค่ะ
ค่ะ ก็ให้เพิ่นมีโชคอีกเนาะ งวดนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ถ้าเบิ่งว่าอีกจักประมาณ 2-3 มื้อเนาะ เพิ่นสิจั่งใดอีกหั้นนะ ปู่หั้นนะ เพิ่นว่าเพิ่นสิเบิ่งให้อีกรอบหนึ่งหั้นนะ ค่ะ ขออนุญาตเนาะ ค่ะ ก็เลยว่างวดนี้เมื่อคืนเพิ่นมาเว้าว่า 951 ข้างบน เพิ่นว่าจั่งซั้นแหม
โอ้ ค่ะ
ข้างล่าง 14 ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ก็จั่งใดก็ฝากกับช่องเบิ่งแล้วรวยเนาะค่ะเนาะ ให้ได้ก่อนหมู่โลด ค่ะ จั่งซั้นนะค่ะ ได้ไปซื้อไปหยังหั้นนะก่อน
ค่ะ
จะได้ถูกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ฝากกับช่องเบิ่งแล้วรวยนี่นะคะ นำ FC เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ปู่เพิ่นว่าเข้าแล้ว เฮ็ดจั่งใดก็เข้าอีกงวดนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ ปู่ชีปะขาวเมื่อคืนนี่ค่ะ
ของปู่ชีปะขาว
ยัง
ค่ะ
แม่นค่ะ ของปู่ชีปะขาวเลยค่ะ ว่าจั่งใดก็เพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อบนล่างไว้ กันไว้แน่หั้นนะ
โอ้ ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้อาจจะออกสามตัวตรงก็ได้งวดนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้เด้
ค่ะ โอ้ ลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่นเคยซื้อนำนี่เนาะ เพิ่นก็
ค่ะ
เพิ่นได้มาจักงวดแล้วก็คะ ลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่นซื้อนำเนี่ยค่ะ
เพิ่นก็ตามมาในงวดที่ 5 นะคะ
โอ้ งวดนี้
เพิ่นก็ถืก โอ้ ผู้ถืกหน่อยผู้หลาย ผู้ลางคนถืก 100 ผู้ลางคน 50 บาท ผู้ลางคนก็ถืก 500 จั่งซี้นะ เพราะว่าเลขสามตัวเนี่ยคือมันมีแค่สองหาง เขาเจ้าสิตัดเอา เขาเจ้าสิบ่ไปเอาเลขคนอื่น สิเอาเลขปู่ อันบนลงล่างลงบนน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าสิซื้อจั่งซี้ มื้อนี้เขาเจ้าสิไปตลาดเตรียมของมาให้ปู่ ซื้อผลไม้ซื้อหยังหั้นนะ
โอ้ ค่ะ
ผู้เขาเจ้าถืกหั้นนะ เขาเจ้าสิซื้อมาเอง ซื้อมาให้ปู่ถวายในห้องพระให้เพิ่นนะ
ค่ะ
เศียรปู่ขาวเพิ่นน่ะค่ะ
โอ้ ค่ะ
ก็เอาบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อันน้อยๆ น้อยหลายก็ผู้ใดอยากทำบุญก็ได้เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็น
ค่ะ บ่เป็นหยัง 100 50 บาทก็ทำบุญเนาะค่ะเนาะ
อืม
มนต์พระมาเก้าองค์เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ โอ้ ย้าน อัน
เพราะว่า
ค่ะ
ปู่เพิ่นว่าถ้าเข้าให้ช่องเบิ่งแล้วรวย ถ้าเข้าอันนี้ล่ะ ไอ้งวดที่ 3 เพิ่นจั่งสิให้เปิดช่องเบิ่ง ให้เบิ่งหม่องที่ถวาย้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
โอ โอ้
เพิ่นให้เอางวดนี้ซะก่อน งวดหน้าเพิ่นจะให้เปิด
ค่ะ
หม่องเพิ่นถวายของหั้นนะค่ะ
อืม หมายถึง
สิให้เอาไลน์เอาหยังให้เปิดให้ช่องเบิ่งแล้วรวย เพราะว่าอยู่ไกลนะคะ
โอ้ค่ะๆ
สิให้ถ่ายให้ส่งเขาไลน์
โอ
สิได้ให้ช่องเบิ่งแล้วรวย
้
เพื่อจะได้ส่งให้เอฟซีเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่นๆ ค่ะ
951 งามอยู่เด้ค่ะ เลขนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ปู่เพิ่นให้เนาะ
ค่ะ
งามงามอยู่ค่ะ
ค่ะ
ตัดเอาก็กลับเอาเด้อค่ะ ปู่เพิ่นว่ามันเข้าแล้วในนี่ล่ะเด้ล่ะ เพิ่นว่า
โอ้ มันเข้าแล้วติ
เลขน่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่ามันเข้าแล้ว ก็คืองวดเมื่อกี้ล่ะ เพิ่นบอกว่ามันเข้าแล้ว เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
แม่นอยู่
ปู่ชีปะขาวเพิ่นสิมักเว้าแบบจั่งซี้อะนะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็
อืม
มันก็เลขบ่หลายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากเนาะ มื้ออื่นเนี่ยมื้อเฮ็ดบุญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่องเบิ่งแล้วรวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นเตรียมของค่ะ
ค่ะ
ซอยกันหลายคนอยู่ค่ะ คนหลาย ประมาณ 30-40 คนนี่แหละค่ะ
อืม เออป๊าด
ลูกพี่ลูกน้อง เขาเจ้าอันถืกผู้ละ 50,000 ถืกผู้ละอันแสน ผู้วิ่ง 8 วิ่ง 5 น่ะ เข้าเบิดยังว่า
ค่ะ
ถืกเขาเจ้าเฮกันตึมๆ อยู่นี่ เขาเจ้าดีใจ
ค่ะ
ก็พวงมาลัยแหน่ เขาเจ้าบวงสรวงคนละเก้าพวงเก้าพวงเนาะ เข้ามาเนาะเขาเจ้า
โอ้
เอามาให้ปู่บวงสรวงไว้ต่องวดอีกหั้นนะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นว่าอันกับบวงสรวงไว้นำปู่ขาวเพิ่นนี่ล่ะ ว่าให้ช่องเบิ่งแล้วรวย ให้เพิ่นอันเอฟซีเพิ่นเข้ามาหลายๆ ของเพิ่นซั่นดอก
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ นะคะปู่
ปู่บวงสรวงไว้ให้แล้วค่ะบวงสรวงว่าให้ปู่เพิ่นเหยียบไว้ให้คือเก่า
ค่ะ โอ้ มีโอกาสก็อยากไปเบิ่งอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ สิเป็นบนเป็นล่างก็ให้เข้า ให้เหยียบปู่เหยียบไว้
ค่ะ
สิเป็นบนเป็นล่างให้เหยียบไว้ สิเป็นสามตัวตรงสามตัวโต๊ดก็ให้ปู่เหยียบไว้ให้ลูกให้หลาน ให้ลูกหลานได้ต่อทุนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เอ้า ปู่คะ ถ้า
ค่ะ
สมมุติว่าของปู่นี่ เบิ่งแล้วรวยลงไปสองสามซอง เอ้ย สองสามงวด ถ้ามันเข้านี่ เบิ่งแล้วรวยก็สิอยากขออนุญาตไปหาปู่อยู่
มาได้ มาได้ บ่เป็นหยัง ปู่อยู่บ้าน ปู่เพิ่งจะออกจากงานมาเลี้ยงแม่ แม่เพิ่น 93 ค่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ นั่นล่ะ อยากไปกราบปู่นั่นน่ะค่ะ
ผู้อยู่ไกลก็โอนเงินมา
ค่ะ
ผู้อยู่ไกล ผู้อยู่กรุงเทพฯ ผู้อยู่เมืองนอกก็โอนเงินเข้ามานำปู่ หาปู่
ค่ะ
ผู้อยู่เมืองนอกก็โอนเข้ามาเข้ามาซอยหั้นนะให้ปู่ได้บวงสรวงซื้อผลไม้ถวายให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเพิ่นจะได้ให้เฮาแม่นๆ เนาะ
ค่ะ
เพิ่นมี คล้ายๆ ว่าเพิ่นให้เฮาแล้ว เพิ่นมีกิน เพิ่นก็ให้เฮาต่องวดจังซี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ
นั่นล่ะก็ขอพรจากเพิ่นจังซี่ล่ะนี่งวดที่ห้าเนี่ยค่ะแต่เก่ามันเคยให้เพิ่นเคยให้เก้างวดซ้อนเด้พอจบเก้างวดสิเว้นงวดหนึ่งแล้วก็จังได้ต่ออีกเก้างวด
โอ้ ค่ะ โอ้ ค่ะ
เบิ่งช่องเบิ่งแล้วรวยถ้ามาเห็นนี่ก็เป็นมีแต่เงินถือเลขทั้งนั้นได้เฮ็ดเฮียนนี่ค่ะ
โอ้ย นั่นล่ะอยากไป
บ่แม่น
อยากไปเบิ่งให้เห็น
เงินโรงงานเด้เพราะว่าปีนี้ได้ส่ำนี้ก็เฮ็ดขยับขยายต่อไปส่ำนี้นะปีนี้เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ส่ำนี้นะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะอืม
ค่ะ
จ้ะ
ถืกหลายค่ะเขาเจ้าถืกหลายทางโรงงานก็ที่ออกมาแล้วเอาหวยเขาเจ้าก็ดีใจถืกหลายเขาเจ้าตัดเอาอัน58 98 885นะแม่บอกเขาเจ้าแม่89นะตัดเอาเด้ออยู่ในหันค่ะบอกเขาเจ้า
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
ทางโรงงานก็มาเอานำประมาณ20กว่าคนน่ะค่ะ
โอ้ย ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ก็ถืกเบิดซุคนอยู่เด้เขาเจ้าถูกผู้ละ100ผู้ละ200อยู่
ค่ะ
แค่เขาเจ้าซื้อ300 500นึงอะนะเขาเจ้าก็ว่าได้ทุนอยู่ว่าซั่น
เออ ค่ะ
ก็เอาน้ำปูคือเก่าเพิ่นว่า
ค่ะ
เขาเจ้าก็โอนเขามาให้คือกันเมื่อวานนี่ผู้ละ500
ค่ะ
300ผู้ถืกน้อยผู้หลายเนาะ
ค่ะ
เพิ่นอยากให้ปู่ซื้อผลไม้อันพวงมาลัยถวายให้ในห้องพระเพิ่นให้เฮ็ดให้เพิ่นเพราะว่าอันสงกรานต์น่ะปู่เอาพระลงหมดหมื่นกว่าองค์น่ะสรงน้ำให้เพิ่นเด้
ป๊าด หมื่นกว่าองค์ว่าติค่ะ
เด้ มาค่ะองค์ซ้ำศอกเฮานี่แหล้วซ้ำโตเฮานี่มีค่ะมันเป็นห้องส่วนโตปฏิบัติธรรมเลยนะคะ
อื ม โอ้ย เบิ่งแล้วรวยอยากมีโอกาสไปอยู่เนาะค่ะเนาะ
มาก็บ่ได้ยากปู่สิตำบักหุ่งให้กินนี่แหล้ว
เออ ค่ะค่ะ
แกงไก่แกงหยัง
ค่ะ
มีห้องครัวอยู่มีหยังมาฮอดก็มาเฮ็ดกินกันได้เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้เขาอยากให้ FC ถูกนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ เอางวดนี้ล่ะเพิ่นสิตามนี่งวดนี้ล่ะค่ะ
ก็ถ้าเบิ่งอีกจัก4-5มื้อเนาะปู่เพิ่นว่าน่ะหลังจากมนต์พระมาแล้วถวายพวงมาลัยถวายผลไม้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ได้ค่ะ
ก็ขออนุญาตตรงจุดนี้เนาะว่าถ้าไปติดตามแล้วก็หายไปแล้วก็ลองไปซื้อเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
น้อยหลายก็ซื้อลองเบิ่งค่ะ
ค่ะ
พอได้รอลุ้นเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะปู่
ถ้าผู้ใดไปเอาแล้ว951เนี่ยถ้าผู้อันนั้นปู่เพิ่นว่าถ้าผู้ใดหยิบใบลอตเตอรี่ได้เผลอๆอาจถูกรางวัลที่หนึ่งเด้ปู่เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
สาย FC เด้อเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ
ปู่เพิ่นว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะเพิ่นให้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยปู่จะสวดบำเพ็ญเพื่อจะบวงสรวงใหญ่ให้เพิ่นน่ะค่ะให้เพิ่นมันได้เข้าสามตัวตรงนี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะขอพรจากเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
พอได้ซื้อธูปซื้อเทียนจุดบอกกล่าวแม่ธรณีในศาลพระภูมิเฮาแล้วก็ในห้องพระเนาะปู่เฮ็ดให้เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บวงสรวงใหญ่ให้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จ้ะ
อีก 3-4 มื้อ
ถ้ามีโชคมี
เบิ่งแล้วรวยจั่งสิ
อีก 3-4มื้อ
ได้ค่ะ
อีก 3-4มื้อถ้าเพิ่นว่าเลขบ่เปลี่ยนถ้าเพิ่นว่าตัวเก่าก็คือตัวเก่าปู่เพิ่นสิย้ำให้จังซั่นล่ะค่ะ
ได้ค่ะ จ้า จ้า
ก็ฝากกับเอฟซีเนาะ ก็ว่าให้ซื้อบนซื้อล่างไว้นำแน่ค่ะ น้อยหลายเนาะ
ค่ะ
นะคะ
จ้า
เอาขออวยพรให้เอฟซี ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ส่องเบิ่งแล้วรวยนะคะ
ค่ะ
เบิ่งแล้วก็รวยนะคะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางจากปู่ชีปะขาวนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ปู่ลาวให้ต่องวดเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ชุดบน 3 ตัวเม็ดเดียว มื้อนี้คือ 951 นะคะ พี่น้องคะ 951 นะคะ 3 ตัวเม็ดเดียว ปู่ลาวบอกว่าให้ตัดเลนพร้อมนะคะ ตัดออกมาก็สิเป็น 59 51 91 นะคะ ส่วนล่าง 14 กับ 89 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ตัวเน้นๆก็คือ 951 เด้อพี่น้องเด้อ เอาบัดนี้สำหรับแนวทางของปู่ชีปะขาวนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงวดแรกนะคะ ก็เข้ามาเป็น 58 85 เลยเนาะพี่น้อง เข้ามาเป็นตัวตัดเลน ซึ่งปู่ลาวเน้นให้ตัวนี้นะคะ ปู่ลาวเน้นให้ตัวนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ก็เข้ามาเป็นตัวตัดเลนนะคะ เอาสำหรับมื้อนี้จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ แนวทางจากปู่ชีปะขาวนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ เอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่ชีปะขาวนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ชีปะขาวค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ